การฟังธรรมจะได้ทั้งสมาธิและปัญญาอยู่ที่ผู้ฟัง คำถาม พระอาจารย์ครับ การนั่งฟังธรรม หากเราฟังด้วยสติที่จดจ่อกับธรรมที่แสดงออกมา ใจเราจะเบาๆไปกับการฟังธรรมใช่ไหมครับ อาจารย์สุชาติอภิชาโต ถ้าจดจ่อไม่ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ใจก็เบา ใจก็จะเข้าสู่ความสงบแต่อาจจะไม่เข้าสู่ความสงบเต็มที่ เพราะว่ายังมีการทำงานของใจอยู่ ยังมีการรับรู้เสียงอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าปล่อยวางเสียงได้เมื่อไหร่ แล้วจิตวูบเข้าไป จิตก็จะเข้าสู่ความสงบได้เต็มที่ ดังนั้นการฟังแล้วในเบื้องต้นจะรู้สึกเบาอกเบาใจ สบายอกสบายใจ แต่ยังไม่ถึงกับนิ่งสงบ ไม่รับรู้เสียงเลย เสียงหายไปจากการรับรู้เลยหรือได้ยินเสียงแต่ไม่สนใจเลย เข้าไปข้างในแล้ว อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นสมาธิ เป็นอุเบกขาอย่างแท้จริง นี่คือการฟังธรรมด้วยการจดจ่ออยู่กับเสียงธรรม เพราะเราไม่สามารถที่จะพิจารณาเหตุและผลของธรรมที่แสดงได้ เป็นเพราะว่าปัญญาของเรายังไม่ถึงระดับนั้น ฟังแล้วไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็อย่าเลิกฟัง ให้ฟังต่อไป ฟังเกาะติดอยู่กับเสียงธรรมไปเรื่อยๆ อย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือบ่นว่าคนเทศว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่อง วิพากษ์วิจารณ์ไป อย่างนั้นแทนที่จะเป็นมงคลกลับเป็นอัปมงคลไป ฟังแล้วไม่ได้ผล ไม่ได้ประโยชน์ ดังนั้นเวลาฟังธรรม ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ให้เกาะติดกับเสียงธรรม ใช้เสียงธรรมกล่อมใจให้เข้าสู่ความสงบได้อย่างนี้จะได้รับประโยชน์ในขั้นของสมาธิ แต่ถ้าพิจารณาแล้วเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลก็จะเกิดปัญญา เกิดบรรลุธรรมขึ้นมาได้ อันนี้เป็นธรรมขั้นสูงก็ได้ทั้งสองอย่าง อยู่ที่ความสามารถของผู้ฟัง ตะเกียงวิเศษ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต ถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาถึงแม้เราจะได้ยินได้ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆว่าใจกับร่างกายเป็นคนละคนกันก็ตาม แต่ใจก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางร่างกายได้ ยังไม่สามารถแยกใจออกจากร่างกายได้ ยังต้องอาศัยร่างกาย ยังต้องผูกตนเองติดกับร่างกาย เพื่อจะได้ใช้ร่างกายไปหาความสุขต่างๆมาให้กับใจนั่นเอง แต่ถ้าเรามาปฏิบัติสมาธิได้ ขั้นก่อนที่เราจะปฏิบัติสมาธิได้ เราก็ต้องถือศีลแปดให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้กักบริเวณ ไม่ให้เราออกไปใช้ร่างกายไปหาความสุขต่างๆ ศีลแปดนี้ห้ามไม่ให้เราใช้ร่างกายไปร่วมหลับนอนกับแฟน ห้ามไม่ให้ใช้ร่างกายไปหาความสุขจากการดื่มจากการรับประทานมากจนเกินไป ยังอนุญาตให้ดื่มรับประทานได้ แต่ดื่มรับประทานเพื่อเลี้ยงดูร่างกาย ซึ่งวันละมื้อก็พอ หรือถ้าสองมื้อก็ไม่ให้เกินเที่ยงวันไปแล้ว อยู่ได้ร่างกายไม่ตาย ถ้าถือศีลแปดแล้วตาย จะไม่มีใครมาถือศีลแปดกันจนถึงบัดนี้ มีคนถือศีลแปดมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล สมัยพระพุทธเจ้านี้ก็มีคนถือศีลแปด มีคนถือศีลสิบ มีคนถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อดข้าวเย็นกันไม่มีใครตาย ตายเหมือนกัน แต่ก็ตายไปตามวาระ แต่ไม่ได้ตายเพราะถือศีลแปด ไม่ต้องกลัวตาย แล้วก็ไม่ทรมาน ความทรมานอยู่ที่ใจเราที่ไปอยากกินเท่านั้นเอง แต่ร่างกายมันไม่ทรมาน มันไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจากการที่ไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วก็ไม่ให้ใช้ร่างกายไปเที่ยวนั่นเอง ไปตามสถานบันเทิงต่างๆ ตามโรงมหรสพ ไปตามงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ ไม่ให้เราต้องเสียเวลากับการแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งหน้าทาปาก ทำเผ้าทำผม เพื่อไปหาความสุขแบบควันไฟ หาความสุขเดี๋ยวเดียวจากการไปเที่ยว พอกลับมาบ้านมันก็หายไปหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเที่ยวใหม่ เพราะความสุขที่ได้จากการไปเที่ยววันนี้มันหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเที่ยวใหม่ มันก็จะติดอยู่กับการใช้ร่างกาย แล้วก็ต้องสะดุดวันใดวันหนึ่ง เวลาที่ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา พิกลพิการขึ้นมา ทีนี้ก็จะเกิดปัญหา จิตใจก็อาจจะวุ่นวาย จิตใจก็อาจจะซึมเศร้า บางคนถ้าควบคุมไม่อยู่ ก็อาจจะคิดฆ่าตัวตาย เพราะเมื่อไม่สามารถอาศัยร่างกาย พาไปหาความสุขต่างๆได้แล้ว ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ก็ฆ่าตัวตายดีกว่า แต่ฆ่าตัวตายมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาว มันอาจจะแก้ปัญหาระยะสั้น ตายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องไปเกิดใหม่อีก เพราะมันยังอยากใช้ร่างกายหาความสุขเหมือนเดิมอยู่ แล้วพอได้ร่างกายอันใหม่มา ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม แล้วถ้ามาเจออุปสรรคแบบเดิมอีก ก็ฆ่าตัวตายอีก ก็จะฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆ เพราะเป็นวิธีที่ใช้ในการแก้ปัญหา ท่านถึงบอกว่าใครฆ่าตัวตายแล้วก็จะต้องกลับมาฆ่าตัวตายอีกห้าร้อยชาติ เพราะมันใช้วิธีเดียวกัน มันเคยใช้วิธีไหนแก้ปัญหา พอเวลามีปัญหา มันก็ใช้วิธีนั้นแก้ปัญหาไป ซึ่งก็ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะการจะแก้ปัญหานี้ต้องแก้ปัญหาด้วยการเลิกใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ อย่าใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือหาความสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามาฝึกสมาธิ เพื่อเราจะได้หาความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ความสุขที่ไม่ต้องใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ แต่เราต้องกักร่างกายไว้ให้อยู่ในวัดให้ได้ อย่าให้มันไปเพ่นพ่านอยู่ตามสถานบันเทิง สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เราก็เลยต้องถือศีลแปดกัน ศีลแปดนี้จะห้ามไม่ให้เราใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือหาความสุข เพื่อที่เราจะได้มีเวลามาใช้สมาธิเป็นเครื่องมือหาความสุขให้กับใจ เพราะถ้าเราสามารถนั่งสมาธิทำใจให้สงบแล้ว เราจะได้ความสุขที่ดีกว่าความสุขที่ได้จากการใช้ร่างกาย พระพุทธเจ้าทรงบอก นัตถิ สันติ ปรัง สุขัง สุขอื่นที่เหนือกว่าความสงบไม่มี สุขที่ได้จากความสงบนี้เป็นความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง นี่ก็คือรสของสมาธิ ถ้าเรามีเวลาเปลี่ยนเอาเวลาที่เราใช้กับการใช้ร่างกายไปหาความสุข เอามาเปลี่ยนเป็นการหาความสุขจากการนั่งเฉยๆ ไม่ต้องใช้ร่างกาย ให้นั่งเฉยๆ แล้วก็ทำใจให้นิ่ง ให้สงบ ไม่ให้คิดถึงเรื่องราวต่างๆ พอหยุดความคิดได้ ใจก็จะนิ่ง แล้วความสุขที่เราไม่คาดฝัน มันก็จะโผล่ขึ้นมา ความสุขอันวิเศษนี้มันอยู่ในตัวเรา เป็นของเรามาตั้งนาน แต่เราไม่เคยปัดฝุ่น เอามันมาใช้เลย เหมือนมีตะเกียงวิเศษอยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่รู้จักวิธีใช้ มันก็เลยเก็บไว้ในห้องเก็บของนั่นแหละ เปิดดูทีไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตะเกียงวิเศษ จะใช้มันให้เนรมิตอะไรต่างๆให้กับเราก็ใช้ไม่เป็น ต้องมาเจอคนฉลาดคือพระพุทธเจ้าที่รู้จักวิธีใช้ตะเกียงวิเศษ วิธีใช้ตะเกียงวิเศษนี้ผลิตความสุขต่างๆให้กับเรา นี่แหละเรามีความสุขอันเลิศอันประเสริฐอยู่ในตัวของเราเองแท้ๆ แต่เรากลับไม่มาหามัน เรากลับไปหาความสุขของควันไฟ ความสุขที่จะต้องทำให้เราวุ่นวายใจอยู่ตลอดเวลา เพราะเป็นความสุขที่ต้องใช้ร่างกาย เป็นเครื่องมือหากันนั่นเอง ไม่รู้ว่าเราสามารถหาความสุขอีกวิธีหนึ่ง คือวิธีทำใจให้สงบ ใจของเรานี่เป็นเหมือนตะเกียงวิเศษ ที่สามารถจะผลิตความสุขอันมหัศจรรย์ให้ปรากฏขึ้นมาในตัวของเราเองได้ แต่เราไม่รู้จักวิธีทำให้ใจมันผลิตความสุขขึ้นมาเท่านั้นเอง